ในคลิปนี้นะครับยังมีอีก สอง เครื่องมือโดนๆเจ๋งๆ ในเว็บไซต์ classroomscreen ที่จะช่วยให้คุณครูบริหารจัดการชั้นเรียนได้อย่างสะดวกและน่าสนใจไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ บริหารจัดการชั้นเรียนยุคใหม่ง่ายๆ ครูทุกคนทำได้แค่ใช้เว็บไซต์ classroomscreen ครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ได้เปรยๆไว้ในท้ายคลิปว่ายังเหลืออีก สอง เมนู สอง เครื่องมือที่อยากจะแบ่งปัน เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านในการนำไปใช้ เพื่อบริหารจัดการชั้นเรียนหรือ Classroom Management ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออนไซต์ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้อีก สอง เมนูที่สำคัญและเป็นประโยชน์ นั่นก็คือเมนูในการ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าการแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการหรือหนึ่งกระบวนการที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น นอกเหนือจากการเรียนรู้คนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งกลุ่ม สาม คน แบ่งกลุ่ม สี่ คนนะครับ หรืออาจจะแบ่งกลุ่มมากกว่านั้น แต่ถ้าเกิดเราได้ศึกษาตามทฤษฎีการศึกษานะครับ จะเห็นว่ากลุ่มที่เหมาะสมพอดีเนี่ยควรจะเป็น สามถึงสี่ คนนะครับ แล้วถ้าเกิดพูดถึงเครื่องมือในการสุ่มนะครับ เราก็อาจจะนึกถึงอย่าง Online Stopwatch หรือนะครับ Class Dojo แต่ใน classroomscreen เนี่ยก็สามารถแบ่งกลุ่มได้เช่นกันนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ให้เรากดไปที่ร้าน Now เหมือนเดิมนะครับ หรือใครจะกดที่ปุ่มร้านที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าของกระดานนะครับ เป็นแบบนี้ เราก็แค่กดกลับไปที่รูปบ้านที่มุมบนซ้ายนะครับ ก็จะพาเราย้อนกลับมาในหน้าของ My Screen นะครับ จะเห็นครับว่ามีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มด้วยกัน ปุ่มที่หนึ่งคือ Add Screen ปุ่มที่สองคือ Add Poll และปุ่มที่สามคือ Add Group Maker เราจะกดแบ่งกลุ่มโดยการกดไปที่อันที่สามนะครับ ที่เขียนว่า Add Group Maker กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ หรือจะกดที่ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่า New Group Maker ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครกดที่คำว่า Add Group Maker เนี่ย ในตอนที่คุณครูยังใช้อยู่นะครับ คุณครูก็สามารถเปิดกลับไปกลับมาได้ ทั้ง สาม อันเลย ไม่ว่าจะเป็นสกรีน ไม่ว่าจะเป็นโพล ไม่ว่าจะเป็น Group Maker แต่อย่างที่นะครับได้เล่าไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ว่าถ้าเกิดแบบฟรีๆเนี่ย ถ้าเกิดเราปิดเว็บไซต์ออกไป ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับ สิ่งที่เราสร้างเอาไว้ก็จะหายไปด้วยนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าถึงแม้จะเป็นแบบฟรีๆแบบเบสิกเนี่ย ก็ใช้คุ้มอย่างมากเลยนะครับ โอเคครับ เราจะกดไปที่นะครับ อันที่สองที่เขียนว่า New Group Maker แล้วกด Open นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะเจอเมนูที่เขียนว่า create a list of student นะครับ เราสามารถกด full screen ได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้กดย่อนะครับ ไม่ใช่ full screen นะครับ อันนี้เป็นการกดย่อ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำชื่อของนักเรียนที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน Word ใน Excel มาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้เคลียร์ออกนะครับผม โอเค ผมขออนุญาตใส่ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ Copy มานะครับ เราสามารถ type one name per line คือ หนึ่ง ชื่อต่อ หนึ่ง บรรทัด หนึ่ง ชื่อต่อ หนึ่ง บรรทัด แล้วได้สูงสุด หนึ่งร้อย คนนะครับ ตรงนี้ที่เขียนไว้ โอเคครับ ผมใส่แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม next ครับ อ่า หลังจากที่เรากดปุ่ม next แล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเมนูเพิ่มเติมขึ้นมามีกลุ่ม เราต้องการนะครับ กี่กลุ่มนะครับ เราต้องการกี่กลุ่ม ถ้าเกิดเราเลือกกลุ่มเป็นสองก็จะเป็นสองกลุ่ม ซึ่งสองกลุ่มจะมีทั้งหมดหกคนด้วยกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมใส่จำนวนนักเรียนไปทั้งหมดสิบสองคน แต่ตรงนี้เราสามารถปรับได้ครับอ่าเราสามารถปรับได้เช่นผมปรับเป็นแปดนะครับ แล้วเป็นกลุ่มละสองคนอ่ากลุ่มละสี่คนในลักษณะแบบนี้นะครับแปดกลุ่มนะครับแปดกลุ่ม สมมุติผมลองปรับแปดกลุ่ม เป็นกลุ่มละสองคนนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่แล้วหรือเราจะลองปรับนะครับให้น้อยกว่านั้นก็ได้สามกลุ่มกลุ่มละสี่คนนะครับ น่าจะพอดี หลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ปุ่ม create group ครับหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่นะครับก็จะขึ้นกลุ่มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นกลุ่มขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะย้อนกลับได้ด้วยนะครับ นี่ย้อนกลับก็หายไปนะครับ กดนะครับ redo นะครับ ก็คือการทำซ้ำเราสามารถย้ายกลุ่มได้ไหมครับ เราก็สามารถกดซ้ำได้ที่ create group นะครับ ก็จะเป็นการสลับกลุ่มเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ เวลาไปสุ่มกลุ่มนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะสุ่มสักสองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ถ้าเกิดครั้งแรกเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ลุ้นนะครับ เราก็จะทำท่าลุ้นๆไปกับเด็กๆไปด้วยนะครับ ว่าครั้งที่หนึ่งนะนะครับ ไม่เอานะ ครั้งที่สองนะครับ คุณครูถึงจะเอาจริงนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราแบ่งเสร็จแล้วเราสามารถทำอะไรได้อีกครับ เราสามารถโยกไปโยกมาได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูนะครับ อ๋อ สามารถโยกกลับไปกลับมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ คุณครูก็สามารถลากเองก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดจัดใหม่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่หนึ่งหรือเมนูที่หนึ่งนั่นก็คือการสุ่มกลุ่มนะครับ หรือว่าการจัดกลุ่ม Group Maker ครับผม ต่อไปไปดูเมนูที่สองอีกอันหนึ่งครับ อีกเมนูหนึ่งที่สำคัญและเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ในการนำไปใช้เพิ่มความน่าสนใจให้กับการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ นั่นก็คือเมนูโพลหรือเมนูที่ใช้ในการสำรวจความรู้สึกนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ กดกลับมาที่รูปบ้านมุมบนซ้ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทุกท่านจะเห็นคำว่า add poll หรือจะกดคำว่า new poll ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองกด new poll ดูนะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ มีให้เลือก สาม อันครับ แบบที่ หนึ่ง คือแบบของความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกก็จะเป็นหน้าเศร้า หน้ายิ้ม หน้ายิ้มกว้างนะครับ แบบที่ สอง เป็นแบบเลือกตอบนะครับ หรือว่า multiple choice แบบที่ สาม เป็นแบบ true or false นะครับ เราจะมาลองแบบที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ซ้ายมือสุดเลยในส่วนของ smiley นะครับ ผมกดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เริ่มต้นจากการพิมพ์ your question นะครับ หรือว่าคำถาม ซึ่งค่าตั้งต้นเนี่ยจะถามว่า what do you think of today lesson นะครับ คิดยังไงกับบทเรียนในวันนี้นะครับ คุณครูอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับว่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับการเรียนในวันนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ในส่วนของ poll setting นะครับ แน่นอนครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบฟรีหรือว่าแบบ basic เนี่ยไม่สามารถใช้แบบ remote voting ได้คำว่า remote voting อธิบายง่ายๆ คือให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนกดตอบเองที่เครื่องของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องเรียนแล้วนักเรียนมีอุปกรณ์ต่างๆ มีสมาร์ทโฟน มี iPad มีแท็บเล็ต ไม่สามารถทำได้ แล้วนะครับแบบ basic ทำอะไรได้ล่ะนะครับ ก็คือนะครับคุณครูเนี่ยจะต้องให้นักเรียนมากดเอง นั่นหมายถึงว่าเมื่อครูสอนจบแล้วนะครับ ผมขอยกตัวอย่างในบริบทของ onsite ก็แล้วกันนะครับว่า เมื่อครูสอนจบแล้วก่อนที่เด็กๆจะออกจากชั้นเรียน ออกจากห้องเรียนเนี่ย ครูก็ให้นักเรียนเนี่ยมากดทีละคนนะครับ มากดทีละคนวิธีการแรกเลยที่ง่ายที่สุด แต่ถ้าเกิดครูไม่อยากให้นักเรียนกด แต่ครูอยากใช้เครื่องมือนี้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ครูก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็นหมายเลขก็ได้ หรือนะครับคุณครูทำแก้วสามใบแล้วให้นักเรียนหย่อนลงไปก็ได้ แต่อย่างหลังเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวแล้ว ผมจะให้นักเรียนเนี่ยกดก่อนที่ออกจากห้องเลยนะครับโอเคครับค่าตั้งต้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าจะมีภาษาอังกฤษเกี่ยวกับถามว่าวันนี้คุณคิดยังไงกับบทเรียนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ poll setting นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็ chart type ก็เปลี่ยนได้นะครับ มีแบบ bar chart pie chart แล้วก็โดนัทนะครับอ่ะผมลองแบบ bar chart ก่อนง่ายๆนะครับ แล้วก็เลือกระดับนะครับ answer option เนี่ยเอาสัก สี่ option ก็พอนะครับ แล้วก็กด ready นะครับปึ๊บ นี่นะครับ จอของครูก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ เวลานักเรียนแต่ละคนเดินมานะครับ ก็จะกดนะครับในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับว่าเมื่อนักเรียนกดเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะครับหนึ่งคนนะครับมีสิทธิ์กดได้หนึ่งครั้ง หรือถ้าเกิดครูไม่อยากให้นักเรียนกดจะอาจจะให้นักเรียนบอกแล้วก็นะครับบอกสีแล้วก็ตัวเองเป็นคนกดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีผมคิดว่าให้นักเรียนกดเองดีกว่าเนาะกดแล้วก็ออกจากห้องหลังจากนั้นครูก็ทำความสะอาดเมาส์นะครับ หรือว่าทำความสะอาดอุปกรณ์ของคุณครูนะครับโอเคในลักษณะแบบนี้ เราสามารถย้อนกลับไปได้ครับอ่าลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น pie chart แทน เนี่ยครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถามว่าอันนี้มีประโยชน์ยังไงครับ ครูก็จะกลับมาดูแล้วเฮ้ย วันนี้นะเด็กๆไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะครับ กับบทเรียนนะครับ มีหน้าเศร้านะครับ ถึง ห้า คนด้วยกันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณครูก็อาจจะกลับมาทบทวนการสอนของตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ทำไมวันนี้บทเรียนตรงไหนทำไมเด็กๆถึงเศร้าทำไมเด็กๆดูเหมือนมีความทุกข์กับการเรียนจังนะครับ หรือว่านะครับถ้าเกิดเด็กๆมีนะครับ หน้าที่แบบมีความสุขมากเนี่ยคุณครูก็ รู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้การเรียนการสอนมันโอเคนะ หรือนะครับถ้าเกิดครูเห็นข้อมูลเหล่านี้ อาจจะยังไม่ได้ถามนักเรียนในตอนนั้น แต่พอเริ่มต้น คาบต่อไปเนี่ยครูก็อาจจะ capture หน้าจอนี้ไว้แล้วมาคุยกับนักเรียนว่าเฮ้ย วันนั้นที่ครูให้พวกหนูกดเนี่ยความรู้สึกเนี่ยครูเห็นว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะมีความสุขกับการเรียน นักเรียนชอบตอนไหนบ้าง ชอบกิจกรรมไหนบ้าง หรือนะครับทำไมยังมี สองสาม คนเห็น ทำหน้าเศร้ามีตรงไหนไหมที่ยังไม่เข้าใจ มีตรงไหนไหมที่ต้องการให้ครูช่วยเหลือ มีตรงไหนไหมที่ต้องการให้ครูเนี่ยเน้นย้ำซ้ำทวนก่อนที่จะไปเนื้อหาต่อไปนะครับ พูดเหมือนง่ายครับ แต่ว่า เวลานำไปใช้อย่างที่พูดเสมอครับว่าต้องใช้เวลาต้องให้เวลาแต่เชื่อว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าเสมอแน่นอนครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญที่สุดดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมนำเว็บไซต์ classroomscreen ไปใช้เพื่อบริหารจัดการชั้นเรียน ยุคใหม่ไม่ว่าออนไลน์ ออนไซต์ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ก่อนปิดคลิปนี้ออกไปครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ใครได้นำไปใช้แล้วเป็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ล่างคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ Teachdent Share เนี่ยทำคลิปวิดีโอและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ ฮ่ายวันนี้มีความสุขกับการทำคลิปจริงๆ กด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 โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมค้างคอมค้างไปก่อนแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ ถ้าคุณครูอยากลุ้นนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะตัดคลิปไปเนี่ยแอบปิ๊งแว็บขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณครูอยากลุ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดปิดตรงนี้เอาไว้นะครับ ปกติแล้วค่าตั้งต้นจะเป็น result visible นะครับ ให้เรากดปิดเอาไว้ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นกด ready นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยกด แต่ตอนที่นักเรียนกดเนี่ยคุณครูอาจจะหันหลังให้หรือหลับตาก็ได้นะครับ แล้วก็นักเรียนกดในลักษณะแบบนี้ สังเกตดูนะครับว่าตอนที่นักเรียนกดเนี่ยจะไม่มีผลลัพธ์ปรากฏขึ้นมา และเมื่อนักเรียนทุกคนออกไปจากห้องแล้วนะครับ คุณครูค่อยกดเปิดดวงตาตรงนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการลุ้นโชว์ result เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลิกครับ นี่แหละครับแบบนี้ไปลองกันดูนะครับ ลุ้นดีครับ